สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปการทำนายดวงความรักของชาวราศีกันย์ ลัคนากันย์นะคะ ประจำช่วงวันที่ 1-15 เมษายนนี้ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ และการทำนายก็เป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้ระบุหรือเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นมันจะไม่แม่นยำสำหรับทุกคนนะคะ ดังนั้นขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ โอเคนะ เรามาดูคนโสดชาวกันย์นะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง ชาวกันย์คนโสด Justice ค่ะ Knight of Swords Empress The Sun นะคะ Chariot คุณเดินหน้าเต็มที่ move on เต็มที่มาก พร้อมกับวันใหม่ พร้อมในที่นี้เป็นการที่คนรักตัวเอง หันกลับมารักตัวเอง เริ่มฟื้นคืนชีพจากเดิมแล้ว จากที่ผ่านมาจะมี feeling หรืออะไรที่มันแย่เกี่ยวกับความสัมพันธ์เก่าๆหรืออะไร ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่ามีชีวิตชีวามากขึ้น สดใสมากขึ้นนะคะ เริ่มมีพลังให้กับตัวเองนะคะ Empress อยู่ตรงกลางเลยนะคะ มีพลัง คุณอาจจะได้คุยนะคะ กับชาวต่างชาติ ผ่านทางสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ คนที่เด่นๆจะเป็นชาวธาตุลมอีกแล้วนะ ทำไมขึ้นแต่ธาตุลมไม่รู้ ธาตุลมนะคะ กุมเมถุนตุล ต่อไปค่ะ เรามาดูคนที่มีอิทธิพลต่อคุณนะคะ หรือคนที่เข้ามาก็ได้อะ เขานะคะ สถานการณ์เขาเข้ามายังไง เขาเป็นยังไง Emperor ค่ะ 8ถ้วยนะคะ เขาหันหลังจากความรัก เพื่อซบอะไรบางอย่าง สี่ไม้เท้า Judgment 5ดาบ เป็นคนเก่า คนเก่านะคะ ที่เดินออกมาจากความสัมพันธ์อาจจะเป็นคนคุยเก่าก็ได้ คนคุยเก่าก็ได้ แฟนเก่า คนรักเก่า สามีเก่า ภรรยาเก่าต่างๆนะคะ ที่เคยอยู่ด้วยกัน ที่เคยใช้เวลาร่วมกันมาในระยะหนึ่งเลยนะคะ มีโอกาสที่เขาจะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะเขายังคิดถึงคุณอยู่ ชาวต่างชาติเด่นมากนะคะ ต่อไปเรามาดูความรู้สึกเขา เขารู้สึกยังไงกับคุณ คือในตอนที่คุณ move on แล้วจะกลับมาทำไมนะคะ เรามาดูความรู้สึกเขาสิ เขาต้องการอะไรจากคุณนะ Justice ค่ะ ชาวราศีตุลเด่นมากนะคะ ราศีตุลลัคนาตุลดาวศุกร์ตุลนะคะ10ดาบค่ะ เหมือนเขารู้แล้วมั้ง ว่าการที่เสียคุณไปมันเป็นยังไง มันเจ็บแค่ไหน นะคะ สำนึกถึงจุดนั้นแล้ว เจ็บ กับการที่ไม่มีเธอ เข้าใจความรู้สึกในวันที่ไม่มีเธอแล้ว หรือไม่เขาก็รู้สึกแบบฟีลลิ่งของการ เธอ move on เธอมีชีวิตดีแล้ว มันเหมือนกลับกันน่ะ ในช่วงเวลาที่เขาเดินออกมา เขาแฮปปี้คุณทุกข์ ในช่วงเวลาที่คุณกำลังจะสุข เขากลับทุกข์ ฟีลอิจฉาหน่อยๆนะคะ แต่เขาไม่ได้คาดหวังมากมายนะ แต่ดูๆแล้วจากไพ่อะเขาไม่ได้คาดหวังมากว่ามันจะต้อง ดีขึ้นหรือต้องกลับมาอย่างโน้นอย่างนี้ แค่ได้คุยได้เจอได้ถามสารทุกข์สุขดิบได้รู้ว่าฉันก็ยังรู้สึกคิดถึงเธอนะ ฉันเข้าใจความรู้สึกที่ผ่านมานั่นนี่ แค่นั้นก็พอ ต่อไปนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา 9ดาบ The World คุณรู้สึกว่าคุณอยากปลดปล่อยความเครียดนี้มากๆ คุณรู้สึกว่ามันผ่านมาแล้ว คุณไม่อยากต้องมานั่งคิด ซ้ำๆ ต้องมานั่งเครียด ต้องมานั่งมีปัญหากับ นึกย้อนไปถึงปัญหาเก่าๆที่มันเคยเกิดขึ้นอีก มีความรำคาญใจเบาๆ คืออยากแบบ let it go แบบสุดฤทธิ์ The World คุณอยากปล่อยไปแล้วอะ กับจุดเนี้ย เนี่ยค่ะ มี คุณค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกอะไร กำแพงกับเขานิดนึง นะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าการที่เรามีปัญหาจากที่ผ่านมามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ไม่แฮปปี้ แล้วมันจะต้องมาเป็นอะไรที่ต้องมานั่ง ย้อนขุดเรื่องเดิมแล้วทำให้เราต้องย้อนกลับไปคิดเรื่องราวเก่าๆที่ อยากจะลืมอ่ะ อยากจะแบบเป็น The Sun แล้วอ่ะ อยากจะเป็น The Empress แล้วอ่ะ อยากจะอยู่บนบัลลังก์สวยๆหล่อๆเลิศๆนะคะ แฮปปี้แล้วกลับมาทำไมในช่วงเวลาที่ฉันกำลังจะสุข นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูว่า จะเป็นยังไงต่อนะคะ ในส่วนของคนโสดนะ ขออนุญาตเก็บไพ่ก่อนนะคะ คนโสดจะเป็นอย่างไรต่อไป จากสถานการณ์ตรงนี้นะคะ Tower ค่ะ 10ถ้วย คุณ happy กับปัจจุบันแล้วอะ sorry คุณ happy กับปัจจุบัน คุณ แบบรอบข้างคือดีมากแล้ว ช่วงเวลาของการ healing มันเริ่มผ่านไป มันเริ่มดีขึ้น อยู่กับตัวเองดีกว่าค่ะ ดีที่สุด อยู่กับตัวเอง อยู่กับครอบครัวนะคะ ให้อภัยเขาได้ ให้อภัย เป็นเพื่อนได้ ถ้าใจคุณรู้สึกว่าคุณโอเคนะ ก็เป็นเพื่อนเขา แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่โอเค ให้อภัยแล้วก็ไม่ต้องเจอกันอีกก็จะดีกว่านะคะ เพราะว่าการที่คุณอยู่กับตัวเอง แล้วก็เนี่ยเป็นสภาพแบบเนี้ยนะคะ คุณ happy กว่า happy กว่ามากๆ แล้วก็รู้สึกว่าสนับสนุนการที่คุณ move on แล้วเจอสิ่งดีๆ ในวันข้างหน้าจะดีกว่านะคะ โอเค ไพ่ความรักหน่อยค่ะ Chemistry นะคะ New Love เดี๋ยวจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ เป็นคนที่มีเคมีที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นเลยกับคุณนะ เจอปุ๊บตกหลุมรักปั๊บเลยนะคะ เป็นฟีลที่ค่อนข้างโอเคอะ ความรักครั้งใหม่อย่างที่บอกเลยว่าสำหรับคนเก่าคนนั้นน่ะ ที่เป็นลักษณะอย่างที่บอกมาดังกล่าวนะคะ กลับเข้ามา อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นัก ดังนั้น ตัดปัญหาก็อยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะ เนื่องจากว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาที่เป็นคนที่แบบ คุณเห็นปุ๊บ คุณเจอปุ๊บ คุณรู้จักปุ๊บ คุณคุยปุ๊บเนี่ย มัน spark เลยนะคะ คนนี้แหละ โอเคค่ะ คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ คิวต่อไป คนมีคู่ชาวกันนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกัน King of Wands นะคะ King of Pentacles Tower 6 ดาบ 9 ถ้วย อาจจะมีเรื่องราวที่เรากับคนรักของเราห่างกันเรื่องงาน นะคะ จะมีเหตุการณ์ที่ห่างกันบ้าง ไม่คุยกันบ้าง ห่างกัน ไม่ค่อยที่จะได้เจอกัน ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ เหตุการณ์นี้มันเข้ามาอย่างที่คุณเอง และเขาเองก็ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะคะ ชาวธาตุไฟ มีอิทธิพลต่อคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องงานหรือคนที่ทำงานก็ตาม นะคะ ธาตุไฟที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์เมษสิงห์ธนูนะ ต่อไปค่ะ เรามาดูคนรัก ของคุณนะคะ สถานการณ์เขาล่ะ ที่มีผลต่อความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นยังไง 7ไม้เท้า Magician The Star 4ดาบ 9ดาบ เฮ้ยในฝั่งของเขานะค่อนข้างนิ่งเลย ค่อนข้างนิ่ง นะคะ ไม่ค่อยได้คุยกันแล้ว ไม่ค่อยได้คุยกันนะคะ 1คือไม่ค่อยได้คุยกัน 2คือยิ่งหนักไปอีก เขายิ่งนิ่งไปอีกนะคะ คุณนิ่ง คุณหายไป คุณเงียบ ด้วยความยุ่งนั่นนี่ เขาก็ไม่ได้แบบตามอะไรคุณมากมายนะคะ ค่อนข้างนิ่ง แต่ในความนิ่งของเขา ส่วนหนึ่งเขาพยายามที่จะเข้าใจ ทำความเข้าใจ ในปัญหาตรงนี้ที่มันเกิดขึ้น หรือปัจจัยที่มันเข้ามาเป็นผลกระทบในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุยกันบ้าง ไม่คุยกันบ้าง ไม่ค่อยได้เจอกัน หรือมีการนิ่ง หรือการเงียบหายไปในช่วงระยะหนึ่ง หรืออาการยุ่งเกิดขึ้นนะคะ เขาพยายามทำความเข้าใจจุดนั้น แต่ในขณะเดียวกันมันเป็นก้าวดาบ ที่เขาเองก็กังวล แต่เขาไม่ได้แสดง อะไรออกมา เขาเก็บ นะคะ เขาไม่แสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาว่าเขารู้สึกยังไง เขากังวล เขาสับสน เขาเครียด หรือเขาคิดมากยังไงกับเหตุการณ์เหล่านี้นะคะ ต่อไปค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ จากสถานการณ์ดังกล่าว Judgment 2เหรียญ Tower โอ้ย Chariot นะคะ King of Wands เขาพยายามทำความเข้าใจค่ะ เขาพยายามประคับประคอง พยายามทำความเข้าใจ พยายามที่จะ balance สมดุลความคิดความรู้สึกของตัวเอง แล้วพยายามเข้าใจสถานการณ์นี้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันมีบางอย่างทำให้เขาจะต้อง ตัดสินใจ ว่าเขาจะเอายังไงกับ ปัญหานี้ดี ไม่ใช่กับความสัมพันธ์นะ เขาจะเอายังไงกับปัญหานี้จะแก้ยังไงดี คิดเยอะนะคะ ทำได้แต่คิดนะ ก้าวดาบ คิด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 นั่นนี่เครียด แต่ว่าเขาไม่ได้เอามาคุย เอามาปรึกษา ไม่ได้เอามาแบบว่า เอายกมาพูดกันนะ พูดง่ายๆนะคะ แล้วคุณล่ะ คุณรู้สึกยังไง King of Cups นะคะ 9 เหรียญ 10 เหรียญ คุณก็ยังรู้สึกรักคนรักของคุณอยู่ แต่ว่ามันมีสถานการณ์ให้ห่างกัน สถานการณ์ปัญหา ที่มีส่วนทำให้การสื่อสาร การคุย หรือการพบปะ หรือการเจอกันเนี่ยมันยาก นะคะ พยายามเติมเต็มในความสัมพันธ์อยู่เหมือนกัน ปัญหาไม่มีอะไรมากค่ะ มันเป็นฟีลของ การพยายามแก้ปัญหา กับสิ่งแวดล้อมปัจจัยที่มันเกิดขึ้น แล้วมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ การเข้าใจ สำคัญมากนะคะ และฝั่งของคุณเองก็พยายาม ที่จะ balance หรือ keep ความสัมพันธ์ให้ได้อะ มันก็แค่เป็นช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น เดี๋ยวก็ผ่านได้นะคะ เรามาดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปดีกว่า ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อ คนมีคู่นะคะ King of Cups Knight of Cups 9 ดาบ อยากจะคุย อยากจะอยู่ข้างๆ อยากจะใช้เวลาอยู่ด้วย แต่ทำไม่ได้ ไม่ได้แบบ ทำได้มากมาย อาจจะมีเรื่องราวทำให้เครียดกังวลเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ High Priestess 4 เหรียญ ระวังเรื่องความคิด อาจจะคิดมาก เครียด เก็บไปคิด เก็บไปนั่นนี่ คิดเยอะไปหมดนะคะ กดดันตัวเองต่างๆ แต่ความสัมพันธ์ก็อย่าผ่านไปได้นะ มองว่าผ่านไปได้นะคะ ให้ความรักล่ะ True Love Passion Romantic Feeling ระหว่างคุณสองคนน่ะ ก็ยังมีความรู้สึกดีๆกันอยู่ ยังไม่ได้ คือการที่เงียบ หายหรือคุยบ้างเจอบ้าง หรือเจอกันน้อยลง มันไม่ได้ทำให้ความรู้สึกของทั้งคู่เนี่ย มันน้อยลงไปเลยนะคะ ก็ยังมีความรู้สึก ที่ดีต่อกันอยู่นะคะ ยังเก็บความสัมพันธ์นี้ก็ยังไปได้ นะคะ โอเค คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวกันเป็นยังไง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน 7ไม้เท้า Queen of Swords Page of Wands Death 8ไม้เท้านะคะ ต้องนั่งนับนะ ความสัมพันธ์ยิงยาวมาถึงขั้นเลือกที่จะจบ คือไม่น่าจะมีการคอมมิตเมนต์ น่าจะมีการจบความสัมพันธ์ตรงนี้ แล้วก็เดินออกมา ด้วยความที่ว่า มันเป็นการตัดสินใจที่รวดเร็วเหมือนกันนะ ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะเกิดขึ้น แต่มันอาจจะต้องเกิดขึ้นด้วย ปัจจัยหลายๆอย่างที่เข้ามากระทบ นะคะ 7ไม้เท้าที่ขึ้นมาในฝั่งของคุณคือ สารพันปัญหา ระหว่างเราเนี่ย คุยกันไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจกันนั่นนี่นู่นเต็มไปหมดนะคะ มันเกินจะ รับไหวแล้ว ทนไม่ได้ ทนไม่ไหว ทนไม่ได้ เราเข้ากันไม่ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ในฝั่งของเขา สถานการณ์ของเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไง ต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ The Fool ค่ะ Page of Pentacles The Sun ค่ะ Queen of Wands ปล่อยได้ปล่อย เขาก็เหมือนจะไม่ได้ง้ออะไรเท่าไหร่ Nine of Cups ก็มีแบบหยอกหยอกบ้าง ว่าอยากไปนะ ตามวิธีแต่ถามว่าปล่อยไหมปล่อย ปล่อยนะคะ ไม่ได้รั้งอะไรมากมาย และตัวเขาเองก็ไม่ได้ซีเรียสมากว่าจะต้องคอมมิตเมนต์ หรือจะต้อง คบกันอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ ชัดเจน ในส่วนของ การที่คบกันแบบไม่ผูกมัด ไม่มีสถานะเป็นแบบนี้นะคะ ในฝั่งของเขาจะค่อนข้างชัดเจนไปแนวนั้น แต่อย่างไรก็ตามคุณอาจจะเป็นชาวสองหรือยังไงนะคะ ไพ่ทั้งสองสถานการณ์เนี่ย คุณกับเขาสามารถที่จะสลับกันได้ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เข้ามาเนี่ยต้องการอะไรยังไง เข้ามาเนี่ยยังไง The Star เข้ามาอ่อยค่ะ เข้ามาเช็คเรตติ้ง Hangman นะคะ Death เข้ามาแค่เช็คเรตติ้งไม่ได้จริงจัง ไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้คิดในทางที่จะ commitment มีแต่เหมือนเข้ามา ทำให้คุณแบบ หงุดหงิดใจในช่วงเวลาหนึ่ง เลยนะคะ ถามว่าความจริงใจเขามีไหม ถ้าขึ้นมาขนาดเนี้ย มองว่าให้คนอื่นดีกว่าค่ะ ให้ใจกับคนอื่น work กว่านะคะ โอเคค่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา Page of Wands Wheel of Fortune Queen of Wands Strength ค่ะ Ace of Cups รู้สึกดีค่ะ รู้สึกอยากเป็นเจ้าของ ยิ่งเขามาอ่อยๆ ยิ่งเขามาแบบ แนวเนี้ย ยิ่งหน้าเขาเรียกอะไร ต้องการอ่ะ ยิ่งมีความต้องการที่จะควบคุม ต้องการเขาได้มา มันเป็น challenge หนึ่ง มันเป็นความท้าทายหนึ่ง มันก็เลยเป็นแรงดึงดูด ที่มันเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้จะเป็นยังไงต่อ สำหรับความสัมพันธ์ของคุณนะ ตัวคุณเองนะคะ สถานการณ์ คนที่ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงต่อไป 6 เหรียญ The Fool ค่ะ 6 ไม้เท้า คนหนึ่งก็อยากจะเอาชนะใจ อยากครอบครอง อีกคนนึงก็คือไม่ผูกมัด อย่ายุ่งกับฉันเยอะ ยิ่งยุ่งเยอะฉันยิ่งไม่อยู่ ฉันต้องการอิสระ ฉันไม่ต้องการผูกมัดอะไรทั้งนั้น บวกกับว่าในสถานะเนี้ยไม่ได้มีแค่คุณกับเขาไง มีตัวเลือกอื่นเข้ามาอีก เขามีช้อยอ่ะ มีไปเรื่อย นะคะ Nine of Cups <coughs> ยิ่งคุณให้ใจคุณจะเจ็บเองนะคะ Nine of Cups 3 ดาบ ยิ่งคุณให้คุณจะได้รับความเป็น3ดาบอย่างเงี้ย คุณจะยิ่งเจ็บไปเรื่อยๆ อยู่ที่คุณจะตัดหรือเปล่า แค่นั้นเอง ตัวเลือกก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆ โอ้ย เหนื่อยใจ จริงๆ ถ้าคุณแบบ <coughs> ถ้าไพ่ขึ้นมาลักษณะนี้แล้วคุณเจอกับคนในลักษณะดังกล่าว นะคะ ถ้าคุณตัดได้ก็จะเป็นผลดีกับตัวคุณเอง คุณจะได้รับความเย็นชาจากเขาด้วยซ้ำ เขาจะไม่สนใจคุณเลยนะคะ เพราะตัวเลือกขึ้นมามากมายแล้วคุณจะมีความคิดนู่นนี่นั่นต่างๆ คิดเยอะไปหมด มันทุกข์นะคะ ไพ่ความรักไหมคะ Retreat นะคะ Healing Family Issue คงต้องปล่อยนะคะ ถึงแม้ว่ามีความรู้สึกที่ดีกับเขามากแค่ไหน แต่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องปล่อย ห่างกัน ไกลกัน หรือจากกัน มันเป็นบทเรียนหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ ที่เราจะผ่านมันไป รักแค่ไหน แต่ถ้ามันเป็นความรักที่เป็นยาพิษ มันก็เท่ากับว่าสิ่งนั้นมันจะทำร้ายใจเรา นะคะ และคนที่รักเรานั่นเอง โอเค คลิปของชาวกันย์ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ